สวัสดีครับกับข่าวล่าสุดวันนี้เลยนะครับ และก็เพิ่งมาตะกี้นี่เองเลยนะ สี่โมงเย็นนี่เลยฮะ ชงเยียวยามสามสิบสามเรารักกัน สูงสุด สี่พัน บาทจ่ายมีนานี้นะครับ ก็เป็นผลที่ใกล้สรุปนะฮะ ใกล้สรุปแล้วนะครับ และสรุปจริงก็วันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้แต่ว่าตอนนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะครับว่าจะชงไปที่ สี่พัน บาท คือเรื่องสั้นมันมีอยู่ว่า นายกเนี่ย คือใน มีการประชุมนะฮะ ก็ไม่ไม่ลงตัวกันนะครับ ว่าจะเท่าไหร่ดี นายกก็เลยเสนอความคิดว่า เอาคนเอาสัปดาห์ละพันเลยก็แล้วกันนะครับ คนละพันไปเลยนะฮะ มันก็จึงลงตัวที่ สี่พัน บาทไงครับ สี่พัน บาท หนึ่งเดือนนะครับ สี่พัน บาท หนึ่งเดือน สัปดาห์ละ หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่าจะจ่ายเดือนไหนนั้นไม่ทราบแน่ แต่ตอนนี้ระบุมาว่าเดือนมีนานะครับ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าจะกุมภาได้ไหม ก็ดูกันต่อไปนะครับ อย่างช้านะ อย่างช้ามีนา คือเรื่อง มีอยู่ว่านะ หลังจาก ประชุมเสร็จนะครับ นักข่าวก็ ขอคุยขอสัมภาษณ์นะ นายกก็เอ่ยมาว่า เออ มสามสามอ่ะ เรารักกันไว้นะฮะ เราไม่ทิ้งกันนะฮะ เรารักกันไว้ เราอยู่ด้วยกันนะ ประมาณนี้นะฮะ จึงเกิดออกมาเป็นโครงการที่ชื่อว่า มสามสิบสาม เรารักกันนะฮะ นะครับ จะขั้นแรกก็จะคิดว่า เอ๊ะ จะเยียวยา ลูกจ้างดีไหม จะเยียวยามสามสิบสามดีไหม หรือชื่ออะไรดีนะ ก็ตก เป็นผลึกได้นะ ว่าจะเป็น ประมาณเท่าไหร่อะไรกี่บาทนะครับ ผมก็สรุปตรงนี้เลย และก็ ปกติจะมีเกณฑ์อื่นด้วยนะ อย่างที่บอกว่ามันมีเกณฑ์อื่นที่ว่ายอดเงิน ต้องไม่เกินปีละ สามแสน ก็เท่ากับเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน บางคนได้ สองหมื่นหกพัน อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เกณฑ์ แต่ว่า นายกบอก เออ ให้ให้ ให้ ให้ ให้ไปเลยนะ ตัด ตัดช้อยคำว่าปีละ สาม สามแสนออกดีกว่า เพราะว่า คนในที่ทำงานเดียวกันอ่ะ เดี๋ยวมันจะแคลงใจกัน มันจะอิจฉากันอีกนะ มัน อ่า มันเหมือน ไม่แฟร์กันนะ เพราะบางคนเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน อีกคนเพิ่มอีกนิดนึงเป็น สองหมื่นหกพัน อ้าว เกินยอดซะแล้วนะ ก็จะเป็นที่ เอ่อ หน้าคอรหากันนะครับ หรืออิจฉากันนะ ก็มันก็จะเกิน สาม สามแสนบาทต่อปีไง นายกก็เลยบอกว่า เออ เกณฑ์นี้เอาออกไปเลย ให้เหลือแต่เกณฑ์ เกณฑ์ที่ระบุว่าไม่ อ่าไม่เกินห้าเท่าไหร่ห้า ห้าแสนใช่ป่ะ ในบัญชีอ่ะในบัญชีในบัญชีทุกบัญชีรวมกันแล้วไม่เกินห้าแสนเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าเกินห้าแสนแสดงว่า อ่าคุณมีเงินเก็บเงินกินอยู่แล้วนะครับก็หรือว่าอยู่ในเกณฑ์ของคนมีอันจะกินหรือคนรวยนะก็ ก็ก็ก็พิจารณาแค่สองอย่างนะฮะอย่างนี้เสร็จแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออายุเกินสิบแปดแค่นี้พอแล้วนะครับก็เป็นอย่างนั้นไป ก็ตามข่าวนะ รมว.แรงงานถก ครั้งพรุ่งนี้นะครับวันที่ห้านะชงเยียวยาผู้ประกันตนรอสรุป รอความชัดเจนนะครับแต่น่าจะตกผลึกมาที่ สี่พัน แล้วล่ะครับนะเดือน ละ เดือนละ สี่พัน สัปดาห์ละพัน ก็ครอบคลุมเก้าล้านคนพร้อมหารูปแบบ นำเงิน ทุนชราภาพนะฮะบางส่วนออกมาให้ผู้ประกันใช้ก่อนเกษียณ สี่กุมภาพันธ์นะก็วันนี้นะครับนายสุชาตินะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวถึงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามว่าในวันพรุ่งนี้นะวันที่ห้าเนี่ยจะเสนอแนวคิดการเยียวยาผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม โครงการที่ชื่อว่า มสามสิบสามเรารักกันทุกรายรายละ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทเนี่ยซึ่งจะครอบคลุมเก้าล้านถึง กระทรวงการคลังซึ่งคาดว่าจะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้และ และจ่ายเงินให้ผู้ประกันตนในเดือนมีนาโอ้โหช้าจัง นอกจากนี้กระทรวงแรงงานเตรียมปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้สามารถนำเงินกองทุนชราภาพรวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่มีอยู่ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทออกมาให้ผู้ประกันตนได้นำไปใช้จ่ายก่อนครบกำหนดเกษียณนะครับโดยกำหนดพิจารณารูปแบบและวิธีที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบ ต่อระบบการเงินในประเทศซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ผู้ประกันตนกำลังประสบอยู่หรืออาจนำออกมาปล่อยกู้ ดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้ประกันตนครับ สรุปเก้าล้านคนนะครับงบที่จะเยียวยาก็อยู่ที่ สี่แสนล้านบาทนะ โอเคฮะฐานเศรษฐกิจเขียนเตรียมความอ่าน